สวัสดีตอนเช้าทุกคน มาดูฝนตกเมื่อคืนนี่ ดูสิ มาดูน้ำ มันไหลผ่านไหลเซาะมาทั้งคืนน่ะ FC <coughs> ดูเสียงน้ำไหล ขนาดอยู่ที่ซอยเด้เนี่ย FC เอ้ย ถ้าเป็นถนนใหญ่บ่อนสาวยูเคยเที่ยวไปทุกวันน่ะ ยังเต็กเลย ไปบ่ได้เลย <coughs> เรามาดูกันเนาะ น้ำก็จะไหลไป ว่าจะไปหาเห็ดปวกจักหน่อยก่อน FC เอ้ย ปั้นข้าวเช้าค่อยไป เมื่อวานไม่กินข้าวมา หิวข้าว อยากข้าว แต่ว่ามีชาวบ้านเขาไปหาแล้ว ฝนหยุดตกแล้วเขาก็ไปเลยแหละ เรามาดูสายน้ำกัน วิวภูเขาหลังจากฝนตก ฝนหยุด ฝนหยุดเราก็ได้วิวสวยๆ อากาศก็บริสุทธิ์นะ ฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนนี้ FC ตกไม่หยุดเลย สาวยูคิดว่าวันนี้คงจะแดดเต็มที่ สุดท้ายไม่แดด ฝน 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 เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายแดด บ่มีฝนเนาะ FC เนาะ โอเค มาสาวยูจะอัปเดตคลิปสั้นๆ ให้ FC ได้ดู ว่าฝนตกเมื่อคืนที่สาวยูพักอาศัยอยู่นะ ฝนแรงมาก น้ำเซาะถนนทรุดพังหมดเลย บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป